มาแล้วจ้า เย้ มาใครมาแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็ว อยากรู้จังว่ามีใครมาแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็ว วันนี้มาในบทเพลงหวานๆ บทเพลงพุ่นนะ วันนี้มาในเพลงหวานๆนะคะ At My Worst เป็นเพลงที่แบบ ความหมายดีอ่ะ ของ Pink Sweat featuring กับ Kehlani นะคะ ใครมาแล้วคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้นะจ๊ะ ขอ 2,000 ไลค์ได้ไหมเอ่ย ใครมาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะ มาแล้วกดหัวใจกดไลค์ให้หน่อยนะ ขอ 2,000 ไลค์ได้ไหมคะ ออนออนออน มากันแล้ว 42 คน วันนี้วันศุกร์ตอนเย็นเนาะ ก็ไม่รู้จะมีใครมาดูเยอะแค่ไหนนะ เพราะว่าวันศุกร์คนเขาก็อาจจะออกไปแบบไปเที่ยวไปข้างนอกกันอะไรอย่างเงี้ย มีคนบอก คุณบีมบอกชอบเพลงนี้มาก จัดไปวันนี้ทันค่ะ เย่เย่ ยินดีด้วยที่มาทันนะคะ ออกมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะ ขอสัก 2,000 ไลค์เท่านั้น เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ ไม่อยากให้ไลฟ์เลยค่ะ เพลงก่อนติดลิขสิทธิ์ไม่ทันได้ดูเลย คือ ไม่ไลฟ์ลงเป็นวิดีโอก็ติดลิขสิทธิ์เหมือนกันค่ะ ถ้ามันจะลงอะ ถ้ามันจะติดมันก็ติดค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ ไม่ไลฟ์ ถ้าแบบไลฟ์ข้อดีก็คือไอตาไม่ต้องเอาวิดีโอไปตัด แล้วมันเสียเงินค่าตัดวิดีโอวิดีโอหนึ่งเนี่ย อย่างง่ายๆถูกๆตกอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ซึ่งเวลาไอตาทำวิดีโอ แปลเพลงอะไรอย่างเงี้ย ไอตาไม่ได้เงินเลยสักบาท ทุกวิดีโอติดลิขสิทธิ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะดูได้หรือดูไม่ได้ ทุกวิดีโอติดลิขสิทธิ์ทั้งหมด 100% ไม่มีวิดีโอไหนที่ไอตาได้เงินเลยสักบาท เพราะฉะนั้นพอเริ่มแปลเพลงเยอะๆ ตารู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ ตีอย่างง่ายๆ อย่างสมมุติไอตาทำแปลเพลงแค่แบบวีคละเพลง เดือนหนึ่งสี่เพลงอย่างเงี้ย 4 คลิป ค่าตัดตีต่ำๆ 3,000 4 32 12,000 ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่างั้นขอเป็นไลฟ์ละกัน อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคน การไลฟ์แปลเพลงอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคน แต่ว่าอย่างน้อยมัน save ค่าใช้จ่ายไอตา เพราะว่าเงินตรงนี้ไอตาออกเองทั้งหมดเลย ไม่มีใครช่วยออก <laughs> นะ ไอตาก็พยายามแบบว่าเซตตั้งค่าไลฟ์ให้มันแบบ พยายามให้มันเหมือนในวิดีโอนะ มี MV อยู่ข้างๆ มีเนื้อแปลอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนทุกคน แต่อย่างน้อยคือ มันไม่เสียเงิน <laughs> เอาง่ายๆแค่นี้นะคะ มาเริ่มเลยเนาะ มีคนบอกว่าเนี่ยแอบเห็นเพลง Kiss Me More กลับมาแล้ว ใช่เลย คือทุกเพลงที่แปลติดลิขสิทธิ์หมดทุกเพลง แต่ถ้าวิดีโอไหนดูไม่ได้หมายความว่าอันนั้นโดนบล็อก ซึ่งเวลาโดนบล็อกเนี่ย ไอตาก็ไม่นิ่งนอนใจ ไอตาก็พยายามส่งโต้แย้งไปทาง YouTube ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำวิดีโอมาเพื่อได้เงินนะ เราไม่ได้เงินอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบแปลภาษา เราตั้งใจให้อยากให้แฟนเพลงที่เป็นชาวไทยได้เข้าใจเนื้อเพลงมากขึ้น ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณ 3-4-5 วัน ในการที่ทาง YouTube แล้วก็ทางค่ายเพลงเนี่ยเขาจะมาอ่านคำโต้แย้งของไอตา แล้วเขาถึงจะมากด unblock ให้ บางเพลง บางวิดีโอเราถึงเห็นว่า เอ้ย ทำไมลงแล้ว กูได้ดูแป๊บนึง วิดีโอแม่งหายไปแล้ว เพราะว่ามันโดนบล็อก แล้วมันต้องใช้เวลาในการโต้แย้ง เพราะฉะนั้นแบบอย่าเข้าใจผิดว่า อุ้ย ตาทำแบบวิดีโอแปลเพลงเยอะได้เงินเยอะ ไม่ได้เลยสักบาทนะจ๊ะ <laughs> ทำด้วยใจจริงๆ อ่ะ มาเดี๋ยวเริ่มเลยนะกันนะคะ กับเพลง At My Worst ของ Pink Sweat นะคะ แล้วก็ featuring กับ Kehlani ส่วนตัวไอตาชอบ Kehlani มาก ชอบมาตั้งแต่แบบอัลบั้มแรกๆแล้ว ก็เป็นนักร้องที่แบบแต่ก่อนค่อนข้างนอกกระแสนะ เป็นคนที่เสียงดี แล้วก็แบบดันมามีข่าวเสียตรงที่แบบไปนอกใจแฟน แต่ว่าพอช่วงหลังๆก็ได้ featuring กับคนดังๆ แล้วก็แบบมีผลงานเยอะมาก มาเริ่ม
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูจอก่อนว่าไอตาหัน ดูถูกไหมนะว่าอ่ะ Can I call you baby? Can you be my friend? ฉันเรียกเธอว่าที่รักได้ไหม เธอมาเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม Can you be my lover up until the very end? เธอมาเป็นคนรักของฉันจวบจนวันสุดท้ายเลยได้ไหม
Let me show you love. Oh, I know I pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh,
Let me show you love, no pretend ให้ฉันแสดงความรักให้เธอดูโดยไม่เสแสร้งเลย Stick by my side even the world is caving in, yeah. อยู่เคียงข้างฉันแม้กระทั่งในขณะที่โลกนี้กำลังแตกสลาย ออนสาว ออนสาว
don't you worry. I'll be there whenever you want me.
Don't you worry อย่าได้กังวลใจไป I'll be there whenever you want me ฉันจะอยู่ตรงนั้นเมื่อไรก็ตามที่เธอต้องการฉัน เอ้ย ลัทธิคนคลั่งรัก เพลงรัก
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
I need somebody who can love me at my worst ฉันต้องการใครสักคนที่สามารถรักฉันได้แม้แต่ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของฉัน ถ้าเกิดเทียบเป็นภาษาไทยก็เหมือนอาจจะเป็นคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขนั่นเอง คือไม่ได้อยากได้คนที่จะมาร่วมสุขมาเสพสุขในวันที่ฉันมีความสุขหรือในวันที่ฉันดีที่สุดอย่างเดียว แต่อยากได้คนที่จะมาร่วมทุกข์มาอยู่กับฉันมารักฉันแม้แต่ในช่วงเวลาที่มันแย่ที่สุดของฉันนั่นเองค่ะ No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. รู้ตัวดีว่าฉันน่ะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ แต่ก็หวังว่าเธอน่ะจะเห็นคุณค่าของฉัน
It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Cause it's only you, nobody knew I put you first. เพราะว่ามีแต่เธอไม่ได้มีใครคนใหม่เลย ฉันให้ความสำคัญกับเธอตลอด ให้ความสำคัญกับเธอก่อนเสมอ And for you, girl, I swear I do the worst. และสำหรับเธอแม่สาวน้อย ฉันสัญญาว่าจะทำให้แย่ที่สุด อันนี้เป็นการเล่นคำอะเนาะ บางทีคนก็จะชอบพูดว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุด I do my best แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเพลงเนี่ยเขาพยายามบอกว่า ฉันไม่ได้อยากต้องการคนที่แค่จะมาร่วมสุขด้วยอย่างเดียวอะแต่ฉันอยากได้คนที่มาร่วมทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นฉันสัญญานะว่าฉันจะทำให้แย่ที่สุด ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำให้แย่ที่สุดแบบจริงๆนะ แต่หมายถึงว่าก็คือฉันก็อยากได้คนที่มาร่วมทุกข์กับฉันน่ะ ที่จะไม่รังเกียจในวันที่ฉันแบบไม่มีใครอะไรเงี้ย
<laughs>
We trust I'm honest when they're telling lies. Can you see what I'm not saying from my eyes? All I know.
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอขยับจอก่อน Will you trust I'm honest when they're telling lies? เธอจะเชื่อไหมว่าฉันซื่อสัตย์หากมีคนอื่นมาพูดเรื่องโกหกกัน เช่นแบบว่าสมมุติมีคนมาแบบว่า อีนี่มันนอกใจค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันบอกว่าเปล่า ฉันไม่ได้นอกใจเลย เธอจะเชื่อฉันหรือเปล่าว่าฉันน่ะซื่อสัตย์ว่าฉันพูดความจริง ถ้าเกิดมันมีใครคนอื่นมาแบบว่าบางช่างยุ Can you see what I'm not saying from my eyes? เธอจะเห็นในสิ่งที่ฉันไม่ได้พูดจากสายตาของฉันไหม คือต่อให้ฉันไม่ได้พยายามพูดความจริงอะแต่แค่มองตา เธอจะเห็นความจริงที่ฉันพยายามจะสื่อไหมกะมองตากันนะเธอจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพยายามจะสื่อไหม
All I know is love for you, it's real. It's different from anything that I thought I feel.
อุ๊อุ๊อุ๊ All I know is love ลิ้นพันกัน <laughs> ขอโทษค่ะ All I know is love for you is real ทั้งหมดทั้งมวลที่ฉันมีเนี่ยคือความรักกับเธอแล้วมันจริงแท้แน่นอน คือไม่ใช่แค่รักเธออะแต่เป็นรักแบบจริงๆอะเออแบบจริงๆเลย Is different from anything that I thought I feel มันแตกต่างจากอะไรทั้งหมดที่ฉันเคยรู้สึกมา คือฉันไม่ได้แค่รักเธอแบบหลงรักคลั่งไคล้อะแต่คือจากที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้เป็นความรักที่มันจริงๆ แล้วมันก็แบบพิเศษมากๆ
Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me.
Don't you worry, I'll be there whenever you want me. อย่าได้กังวลใจเลย ฉันจะอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องการกัน แล้วเขาก็วนกลับมาที่ท่อนฮุกนะคะ เราอาจจะไม่ได้รันท่อนฮุกยาวนะ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
เออ เนี่ยแหละก็เป็นเพลง At My Worst เป็นเพลงที่เนื้อสั้นมากเลยนะคะ คือเขาจะซ้ำท่อนฮุกหลายรอบอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาซ้ำท่อนฮุกใช่ไหม เขาก็จะฮือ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 เสร็จแล้วเขาก็จะซ้ำท่อนฮุกอีกทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูช่วงท้ายของวิดีโอ เนี่ยเขาก็จะฮือฮือ
Who can love me at my worst?
เนี่ยเราก็จะซ้ำท่อนฮุกอีกรอบนั่นเอง ก็จะซ้ำท่อนฮุกทั้งหมด3รอบนะคะ แต่ว่าท่อนของทั้งสองคนนี้ก็จะมีแบบว่าคนละแค่ประมาณ4บาร์อะไรเงี้ย เป็นเพลงที่เนื้อไม่เยอะ แต่ว่ามีความหมายที่แบบหวาน แล้วก็ไม่ใช่แค่หวานเลี่ยนนะ แต่รู้สึกว่าน่ารักจังเลย รู้สึกแบบมันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันจะเป็นคนที่ดีที่สุดของเธอ ฉันจะทำให้ดีที่สุด แต่คือแบบว่าฉันก็พยายามทำที่ดีที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดชีวิตมันไม่ได้เป็นไปอย่างหวังล่ะ ถ้าเกิดชีวิตฉันมันต้องล้มหรือว่าต้องมีทุกข์อ่ะ เธอจะยังอยู่เคียงข้างฉันไหม ฉันอยากได้คนที่คอยอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ซึ่งเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วแบบ ก็ตามสไตล์ Pink Sweat นะคะ คือ Pink Sweat เนี่ยเป็นแบบว่าผู้ชายสายหวานเลย ขอบอกเลยว่าแบบซิงเกิลแรกที่ดังเนี่ยก็เป็นเพลงสไตล์แบบสายหวานอะไรอย่างนี้เลย ตาแบบฟังแล้ว อุ๊ย พอ search Pink Sweat แล้วเจอวิดีโอของตัวเองค่ะ งงมากเพลงเนี้ย Honesty เนี่ยก็เป็นแบบสายหวานมากแต่ก็ชอบมาก ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขียนเพลงได้แบบว่าซึ้งตรึงใจ แล้วก็มา featuring กับ Kehlani ซึ่งตาชอบ Kehlani มาก ตาติดตามตั้งแต่แบบอัลบั้มแรกๆ แล้วอย่างที่บอกคือตอนแบบอัลบั้มแรกๆเขายังไม่ได้ดังมาก ก็คือดัง ในหมู่แบบ R&B อะไรเงี้ย เป็นสาวเท่แต่เสียงหวาน เข้าใจว่าคือแบบลุคคือผัวมาก แต่เสียงคือหวานแบบ กูตายไปเลย เนี่ยแหละ ก็เป็น At My Worst นะคะ คือเป็นเพลงที่แบบสั้นมาก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ แล้วก็พอดีวันนี้เนี่ย ไอตาเนี่ยแอบได้ฟังเพลง Save My Tears นะคะ ของ The Weeknd แล้วก็เป็นเวอร์ชั่น Remix ที่ featuring กับ Ariana Grande น่ารักมากๆ คือแบบว่า The Weeknd เสียงเขาก็จะต่ำๆอะไรเงี้ย แต่ไอตารู้สึกว่า The Weeknd เนี่ยเสียงแอบมีแบบ แอบติ่งแอบคล้าย Michael Jackson มาก แอบยังแบบหวังอยู่ในใจว่าThe Weeknd เนี่ยจะเป็นแบบ The New Michael Jackson หรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าพอมันมีเสียงหวานๆของ Ariana เรารู้สึกว่ามันก็เข้ากันด้วยดีนะ ถ้าเกิดใครอยากดูแปลเพลงนะคะ ก็บอกกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อยากให้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยๆกันคอมเมนต์กันมานะจ๊ะ ว่าอยากดูเพลงไหน อยากฟังเพลงไหน ไอตาจะได้ไปแปลให้นะจ๊ะ อ่ะ ไปละทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปละ วันศุกร์นะคะ ขอให้มีความสุขทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ